พี่น้องชาวจังหวัดระยองที่เคารพครับ นานๆผมมาระยองทีไม่พูดพร่ำทำเพลงคนกันเองพูดกันตรงๆวันนี้มาหาเสียงให้พรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะครับ ผมเห็นพลเอกประยุทธ์ไปไหนมาไหนแกไม่เคยยอมรับ ไปอนุมัติโครงการอนุมัติงบประมาณโน่นนั่นนี่เต็มไปหมดอ้างว่าไปในฐานะนายกรัฐมนตรี คนก็ถามมาหาเสียงไหมอย่างนี้บอกผมไม่ได้มาหาเสียงนะเข้าใจไหมนะ อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่าที่มาเนี่ยก็พยายามที่จะอนุมัติงบประมาณนะให้พี่น้อง แล้วก็พี่น้องเข้าใจนะว่าที่ที่ผ่านมาแปดปีเนี่ยผมพยายามแล้วนะนะใช่ไหม จะมาถามเลยว่าแปดปีที่ผ่านมาทำไมมันไม่ดีขึ้นมันจะดีขึ้นในปีที่เก้าและปีต่อๆไปใช่ไหมใช่ไหม พี่น้องที่เคารพ มันจะอายจะเหนียมอะไรกันนักหนา ก็นี่ฤดูการเลือกตั้ง วันสองวันนี้ก็จะยุบสภา มาพบประชาชนบนเวทีพรรคการเมืองก็บอกนโยบายเขา บอกสิ่งที่เราตั้งใจจะทำ ก็นี่แหละคือการหาเสียง พี่น้องถามผมว่าเขาจะยุบสภาวันไหนยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองผมไม่ทราบแล้วก็ไม่สนใจแล้วเหลือไม่กี่วันคุณยุบเอาตามสบายแต่ผมมีเรื่องใหญ่จะประชาสัมพันธ์ให้รับทราบ ขณะนี้พลันที่แน่ใจว่ายังไงพลเอกประยุทธ์จะยุบสภาแน่ภายใน สองสาม วันสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือร้านขายประทัดทั่วประเทศไทยยอดขายประทัดสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ มีรายงานมาจากหลายพื้นที่ครับ ว่าขณะนี้คนไปซื้อประทัดตุนไว้ข้างบ้าน กะว่าวันไหนยุบสภาจุดประทัดไล่วันนั้นเลยครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่วันยุบสภาจะมีคนจุดประทัดทั่วทั้งบ้านทั้งเมือง นี่ผมได้ยินเขาพูดกันมาแต่ผมนึกนึกดูผมว่าจะไปหาซื้อไว้สักแผ่สองแผ่เหมือนกันครับพี่น้องครับ เพื่อเหลือเพื่อขาด พี่น้องที่เคารพ แต่ก่อนที่จะสนทนากันต่อ วันนี้ โดยเนื้อแท้ความเป็นจริง สุภาพสตรีคนหนึ่ง ซึ่งถือธงนำ พรรคเพื่อไทยเคียงข้างนายแพทย์ชลน่านเคียงข้างคุณเศรษฐาและคณะ พบปะพี่น้องมาทั่วทุกภูมิภาค ตั้งใจจะมาพบพี่น้อง ตรงนี้ด้วย แต่ด้วยสภาวะ ร่างกายการตั้งครรภ์ กำลังจะเต็มครบแปดเดือน ต้นสัปดาห์หน้า พี่น้องครับ ขอได้โปรดเข้าใจความจำเป็น คุณแพทองธารชินวัตรวันนี้ ไม่ใช่คุณแม่ขอร้องละครับแต่คุณหมอขอร้อง ว่า ไม่สะดวกกับการนั่งรถเดินทางไกลๆ ใจเธอน่ะอยู่ที่นี่ จิตวิญญาณและความมุ่งมั่นในการทำงานแก้ปัญหาประชาชนอยู่ที่นี่ตบมือให้กำลังใจคุณแพทองธารหน่อยครับ และเพื่อแสดงออกต่อพี่น้อง ว่าแพทองธารชินวัตร ยังเคียงข้างพี่น้องตลอดเวลา ผมก็จะใช้โทรศัพท์เครื่องนี้แหละครับ ติดต่อแล้วให้เธอส่งเสียงมาสนทนากับพี่น้องประชาชน ขอได้โปรดเข้าใจนะครับ ถ้าสภาวะร่างกาย ไม่ติดขัด วิจารณญาณของแพทย์เธอมาแต่แม้หมอบอกว่าอย่าเพิ่งมาแต่เสียงก็จะมาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ สักครู่นะครับพี่น้อง ผมก็ต้องต่อให้ดีเดี๋ยวหลุดไปเบอร์ประยุทธ์ยุ่งครับ ติดเลยครับเป็นเสียงสุภาพสตรีเสียงหวานเสียงแพทองธารแน่นอนไม่ใช่เสียงประยุทธ์ครับ สวัสดีครับคุณอุ๊งอิ๊งครับ เดี๋ยวสักสักครู่นะครับสักครู่เสียงยังแต่เชิญพูดอีกทีครับเชิญครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ ได้ยินกันไหม
คุณอุ๊งอิ๊งครับ
สวัสดีพ่อแม่
เดี๋ยวสักครู่นะครับ เปิดเปิดผมเปิดเปิดสปีกโฟนอยู่แต่ว่าเสียงมัน เชิญคุณอุ๊งอิ๊งพูดอีกครั้งครับ
ชัดไหมได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ
อ่านี่แหละชัดเจนแล้วครับชัดเจนแล้วครับเชิญต่อต่อเนื่องเลยครับ
อ่า โอเค สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวระยอง ตัวไม่ได้ไปแต่ใจอยู่ตรงนั้นนะ โอ้โห ได้ยินเสียงก็ดีใจแล้วค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้อีก พี่เมื่อกี้นั่งฟังพี่เต้นพูดอยู่ อีกสี่วันจะครบแปดเดือน คุณหมอบอกว่า คุณหมอบอกว่ากลัวจะคลอดเร็วเหมือนคนแรก เลยไม่ให้เดินทางไกลค่ะ แต่ขอส่งใจไปให้พี่น้องชาวระยอง และผู้สมัครทั้งห้าเขตนะคะ วันนี้ฝากใจส่งไปบอกพี่น้องชาวระยองว่า ถ้าคลอดแล้วขอพาครอบครัวไปเที่ยวระยองได้ไหมคะ อย่าลืมมาหากันนะ พรรคเพื่อไทยตั้งใจจริงนะคะ ที่จะให้พี่น้อง มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราพร้อมแล้วค่ะ ขอพี่น้องเลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคให้แลนด์สไลด์ได้ไหมคะ ขอแลนด์สไลด์ที่ระยองให้กันได้ไหมคะ แล้วเราจะได้พบกันอีกแน่นอนค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งครับ ผมยืนอยู่บนเวทีร่วมกับคณะของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ผมมาปราศัยระยองหลายครั้งไม่เคยมีครั้งไหนคนมากมายล้นหลามเท่าครั้งนี้เลยครับ
โอ้โห กำลังใจแน่นๆ <laughs> กำลังใจดีมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณประชาชน แล้วก็ขอบคุณพรรคเพื่อไทยทุกคนค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งครับ แล้วทุกคนที่มาเนี่ยเขาบอกว่าอยากมาเจอแพทองธารแพทองธารไม่ได้มาวันนี้ไม่เป็นไรแต่ไม่อยากเจอประยุทธ์อีกต่อไปทำไงดีครับ
ค่ะ <laughs> งั้นต้องเลือกเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ค่ะ
เอาละครับเผื่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะได้พักผ่อนนะครับมีอะไรจะเพิ่มเติมในช่วงท้ายนี้กับพี่น้องชาวระยองไหมครับ
ค่ะ ก็รอวันไปเที่ยวระยองด้วยตัวเองและครอบครัวค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ใกล้เลือกตั้งแล้ว ขอเพื่อไทยทั้งสองบัตรไปเลยค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันพี่น้องระยองใครตัดสินใจเด็ดขาดจะเลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์ขอเสียงหน่อย เสียงอีกหน่อย
ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ
ครับคุณอุ๊งอิ๊งครับตอนนี้เสียงดังไม่ได้มีใครได้ยินเสียงทั้งมวลชนเสียงคุณอุ๊งอิ๊งแล้วครับตอนนี้ครับ
<laughs> สู้ๆค่ะพรรคเพื่อไทย ส่งใจไปค่ะ
ขอบคุณครับขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับแพทองธารชินวัตรครับขอบคุณครับ พี่น้องที่เคารพครับ ณัฐวุฒินี่ก็ไม่ธรรมดา โทรศัพท์นี่สามารถโทรหาว่าที่นายกได้เหมือนกันครับ พี่เศรษฐาพี่มีเบอร์โทรไหมครับผมจะบันทึกไว้ก่อน พี่น้อง แต่ผมจะโทรหาว่าที่นายกจากการเลือกตั้งเท่านั้นแหละครับ ไอ้ประเภทว่ายึดอำนาจเข้ามาแล้วเขียนกติกาสืบทอดอำนาจเนี่ยจ้างหลายพันผมก็ไม่มีวันโทรหา พี่น้อง เพราะแปดปีมันเกินพอนี่ผมถามตรงๆนะครับในบรรยากาศพลบค่ำแบบนี้ ใครยังคิดว่าอยากจะให้ประยุทธ์อยู่ต่อยกมือให้ผมดูหน้าทีครับ คือผมไม่ได้ว่าอะไรท่านนะครับแต่จะให้ทีมงานไปถ่ายรูปส่งให้ร่างทรงดูครับ เพราะผมถือว่าท่านต้องโดนของครับ แปดปีเป็นหนี้เป็นสินกันไปทั่วใครเป็นหนี้ยกมือ ขนาดมืดมืดยังเป็นหนี้กันทุกคนอ่ะ ใครเป็นหนี้ฟังทางนี้เกษตรกรเพื่อไทยเป็นรัฐบาลพักหนี้ทั้งต้นทั้งดอกให้สามปี ไม่มียังไม่ต้องจ่าย แล้วปีแรกนี่แหละครับภายในหนึ่งปีแรกที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล นโยบายที่คุณเศรษฐาประกาศไว้เมื่อสักครู่นี้ เงินในกระเป๋าเงินดิจิตอล จะไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าคนไทยผู้ถือบัตรประชาชนตั้งแต่อายุสิบหกปี ไม่ใช่สิบหกปีแห่งความหลังแต่จะเป็นสิบหกปีแห่งความหวังร่วมกันทั้งแผ่นดิน ถามว่า ทำไมต้องเอาเงินเข้ากระเป๋าดิจิตอล เข้ากระเป๋าเงินจริงๆได้ไหมไม่ได้เพราะแปดปีที่ผ่านมาคนไทยกระเป๋าเงินจริงแหกหมดแล้ว กระเป๋าเงินดิจิตอล เขาให้ได้จับจ่ายใช้สอยสินค้าอบายมุขไม่ให้ซื้อไม่ให้ขายด้วยโครงการนี้ แต่จะซื้อสินค้าที่จำเป็น สำหรับการดำรงชีพสำหรับใช้ในการเกษตร พี่น้อง ตัวเลขเงินคุณเศรษฐายังไม่บอก หมอพรหมินทร์ก็ยังไม่บอกหมอชลน่านก็ยังไม่บอกหมอสองคนไม่บอกผมเป็นคนไข้ผมจะบอกได้ยังไง ดังนั้นรอครับยุบสภาเขาบอกแต่ว่าผมคิดเอาแบบบ้านๆนะพี่น้องคิดแบบบ้านๆว่าเงินเนี่ยเขาจะให้ แล้วเขาให้เวลาใช้หกเดือน เวลาใช้เงินหกเดือนมันจะให้เจ็ดแปดร้อยเหมือนในพวกนั้นได้ยังไง มันต้องพอสมควรแหละผมว่า ท่านว่าไหมครับ บอกว่าให้ใช้เงินภายในหกเดือนใส่มาพันห้าจะใช้ได้เหรอครับ ไม่รู้ละผมเดาเอาแบบผมแบบเนี้ย แล้วนโยบายนี้พี่น้อง ถ้าเป็นคนอื่นประกาศ พี่น้องอาจจะไม่เชื่อ แต่ถ้าเพื่อไทยประกาศให้เชื่อไว้เลยครับเพราะตั้งแต่ปีสี่ทีประกาศแล้วทำได้ทุกนโยบายไม่ต้องถามว่าหาเงินจากไหนถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมีปัญญามาหาตังค์มาให้ท่านใช้ก็แล้วกันเอาไม่เอา พี่น้อง นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยเปิดโอกาสให้คนไทยตั้งแต่อายุสิบหกปีมีส่วนร่วมรัฐบาลจะหาเงินแล้วให้ท่านช่วยกันใช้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  ตอนนี้บัตรประชาชนใครขาดไปต่อ บัตรประชาชนใครหายไปแจ้งความแล้วทำไม ให้ใช้บัตรประชาชนไปกาเพื่อไทยแล้วรอเอาบัตรประชาชนรับเงินดิจิตอลเพื่อไทยเข้าไป ใครเจ็บไข้ได้ป่วยหายใจไว้ เงินกำลังมาและกำลังจะได้ใช้ออกไป พี่น้องครับ เพื่อไทยมา สินค้าที่ขึ้นราคาอยู่ จะต้องมีกลไกจัดการควบคุมไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน รับรองว่าเพื่อไทยมาประชาชนจะมีชีวิตสุขสบาย สินค้าราคาจะเหมาะสมตามเหตุตามผลและเป็นธรรมตามกลไกตลาด ไม่เหมือนรัฐบาลปัจจุบันขึ้นราคาทุกอย่างปุ๋ยก็ขึ้นยาก็ขึ้นมาม่าก็ขึ้นยาบ้าถูกอย่างเดียวทั่วประเทศไทย ยาบ้าไม่พอมันยังเอากัญชาใส่มือลูกหลานอีก กัญชาเป็นยาไม่ว่าแต่เด็กดูดกัญชากันทั่วบ้านทั่วเมือง มาระยองนี่ผมมาเป็นห่วงพระอภัยมณี ดีนะแกเกิดยุคนั้นเลยได้นั่งเป่าปีถ้าเกิดยุคนี้เผลอๆพระอภัยมณีนั่งดูดกัญชา มีปัญหาครับ เพื่อไทยจัดการได้ไม่เอาแล้วครับเรื่องแบบนี้ แม้พูดถึงพระอภัยมณีแล้วผมก็นึกขึ้นได้ ในทะเลระยองนี่ผมเห็นครับ เห็น ตัวดำเมือบ ยืนปักหลักอยู่ในทะเลทำท่า นี่คือนางผีเสื้อสมุทร นางยักษ์ในตำนานแห่งวรรณคดีสุนทรภู่ ไม่น่าเชื่อครับ เวลาผ่านไปหลายร้อยปีมันปรากฏมีอีกตนหนึ่ง ในทะเลระยองเนี่ย นางผีเสื้อสมุทร ในทำเนียบรัฐบาลนายผีเสื้อประยุทธ์ นางผีเสื้อสมุทรทำท่าอย่างนี้เพราะหวงพระอภัยมณี นายผีเสื้อประยุทธ์ทำท่าแบบนี้เพราะหวงเก้าอี้นายกครับท่านที่เคารพ แต่ผมว่าพอแล้ว อยากนั่งต่อรอมานั่งวันเด็กเถอะ แต่หลังเลือกตั้ง ให้พรรคเพื่อไทยเขาเข้าไปทำงานดีกว่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงตะโกนเรื่องราคายางพารา พี่น้อง สมัยก่อนผมเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นี่เคยเป็นเหมือนกันนะครับรัฐมนตรี แต่เข้าใจว่าฝ่ายโน้นเข้าใจว่าเป็นผู้ต้องหาดีกว่ามันเลยจับขังเอาขังเอา นี่เขาเลือกตั้งกันเสร็จก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเขานะครับ ขึ้นเวทีนี่มาเป็นผู้ช่วย ช่วยใครช่วยหมอชลน่าน หมอชลน่านตั้งให้มาช่วย แต่ตอนเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตร ผมเห็นปัญหาพี่น้อง สมัยนั้นเนี่ยราคายางเก้าสิบ แปดสิบ ร้อยวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นะครับพี่น้องบางส่วนปิดถนนที่นครศรีธรรมราชเผารถตำรวจมีการแหกด่านหักด่านกันมากมายไม่เอาครับโลแปดสิบโลเก้าสิบไม่เอา ปฏิวัติมาเหลือห้าโลร้อยเฉย ผมเองพ้นตำแหน่งผมก็ยืนดูอยู่เหมือนกัน ผมก็ไม่นึกว่าอยากได้แบบห้าโลร้อยครับ ถ้ารู้ว่าอยากได้แบบนั้นผมทำให้ตั้งแต่ตอนโน้นครับ พี่น้อง ยางพาราทั่วประเทศ ราคาห้าหกโลร้อยมาตลอดสินมาเป็นนายกรัฐมนตรี เห็นว่าประเทศสามประเทศอาเซียนไทยอินโดนีเซียมาเลเซียเป็นประเทศผู้ผลิตและส่งออกยางพารามากที่สุดในโลก แล้วถูกเขากดราคา ถูกเขาเล่นเกม ปั่นราคาเพื่อเอาเปรียบ เกษตรกรและประเทศผู้ผลิตอย่างนี้ได้ยังไง นายกทักษิณบินไปคุยกับอินโดบินไปคุยกับมาเลเซีย จัดตั้งบริษัทร่วมทุนสามประเทศเรียกว่าเออร์โก้ แล้วก็กำหนดกลไกราคา ยางพาราจากโลสิบแปด สิบเก้าขึ้นราคาทะลุโลละร้อยกว่าถึงร้อยยี่สิบบาทก็ทำมาแล้ว สมัยผม ผมยืนยัน ว่ายุทธศาสตร์สำคัญของยางพาราอย่างหนึ่ง ก็คือต้องเพิ่มปริมาณการใช้ในประเทศ ผมเดินทางไปที่ตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชประกาศจะเอายางพาราทำถนน เวลานั้นยางในสต็อกของรัฐบาลมีแสนกว่าตันผมบอกว่าเอาทำถนนทั่วประเทศไม่ส่งออกแม้แต่กิโลเดียวผมไปประกาศที่รับเบอร์วันเล่ประเทศจีนกลับมาเมืองไทยภายในเจ็ดวันราคายางขึ้นเจ็ดบาทครับท่านที่เคารพเขาตกใจกลัวว่าเราจะไม่ขายยางให้ แต่ว่ามีความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ผมไม่ได้ทำต่อ แล้วถนนเส้นนั้นก็ไม่เกิด มารู้ทีหลังหลังการปฏิวัติว่าเขาใช้ยางพาราทำถนนโครงการพาราซอย ให้ท้องถิ่นเอายางพาราเป็นส่วนผสมทำถนนเป็นพาราซอยสมชื่อครับคือมันเอาไปซอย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 แล้วแบ่งกันกินในแต่ละโครงการ ถ้าเพื่อไทยกลับมา กลไกราคายางพาราจะอยู่ในมือประเทศผู้ผลิตถ้าเพื่อไทยกลับมานายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยจะเป็นเซลแมนขายยางพาราและผลิตผลทางการเกษตรให้ประชาชน แบบนี้เอาไหม อยากได้ไหม เลือกพรรคไหน ก็นั่นแหละ จะไปห่วงอะไรนักหนากับพรรคเก่าแก่พรรคเดิม คนระยองถ้าเลือกอย่างเดิมจะได้นายกคนเดิมนะครับ อย่าไปเข้าใจว่าเลือกพรรคเดิมแล้วจะได้หัวหน้าพรรคนั้นเป็นนายก เวลาทำโพอยู่ท้ายๆทุกที นี่โพเขาชี้ว่าเพื่อไทยนี่จะเป็นรัฐบาล วันนี้นิด้าโพบอกว่าทั้งเขตทั้งบัญชีรายชื่อ เพื่อไทยได้มาแล้วร่วม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคำนวณเป็นตัวเลขก็ได้แล้วสองร้อยห้าสิบที่นั่ง พี่น้องพอเห็นข่าวปั๊บเป็นห่วงเป็นใยโทรมาถามผมว่าณัฐวุฒิทำไมในโพได้แค่สองร้อยห้าสิบเราต้องการสามร้อยสิบไม่ใช่เหรอก็สองร้อยห้าสิบวันนี้และจะไปสามร้อยห้าสิบในวันลงคะแนนพอดี มันต้องค่อยๆตีขึ้นไปตีขึ้นไป ขาดอยู่แต่คะแนนคนระยองนี่แหละไม่รู้จะเอายังไง จะเอาเพื่อไทยทั้งห้าเขตไหม ผมดูแล้วพี่น้องทั้งห้าเขตเอาได้ เอาได้ พี่น้องครับ จังหวัดนี้นี่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะ ผมไปปราศัยมาทั่วประเทศท่านเชื่อผมแต่ ผมเป็นคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนเวทีปราศัยไม่น้อยไปกว่าใครไปกว่าใครอะ แต่เพิ่งเห็นนี่แหละครับเป็นจังหวัดเดียวนะครับ ที่สสลงได้ห้าคนนามสกุลเดียวกันสี่คน ไปเอาใส่หมดละครับ จะเว้นไว้เขตหนึ่งไว้ดูต่างหน้าทำไม นี่จังหวัดระยองหรือโรงเรียนสาธิตครับผมไม่เข้าใจ เอาซะเต็มทีมเชียว แต่ก็เอาละครับเป็นสิทธิ์ของเขา กฎหมายไม่ห้ามเขาก็ลงได้ แต่จะเลือกไม่เลือกเป็นสิทธิ์ของเราท่านว่าไหม จะเลือกพรรคเก่าอีกไหม เลือกพรรคเก่าได้ประยุทธ์เลือกพรรคไหนก็ได้ประยุทธ์เลือกเพื่อไทยไล่ประยุทธ์กับพวกกลับบ้านไวๆทันที แต่ต้องเลือกให้เกินครึ่งนะครับ แล้วพรรคเก่าพรรคเดิมที่ท่านเคยเลือก ไม่ได้เหลือเป็นสภาพเดิมแล้วท่านเห็นไหมเล่า เขาแตกกันเป็นเสียงเสียงกระจุยกระจายหมดแล้ว ทีแรกได้กล่าวหาพรรคคู่ต่อสู้ตลอดมาว่าเป็นพวกใช้เงินใช้เงินอยู่ไปอยู่มากลายเป็นว่าคนพรรคนั้นใส่กันเองแล้วนะครับ วันก่อนคุณชวนบอกว่า สำหรับเรื่องของการย้ายพรรคนี่ผมก็พิจารณาว่า อย่างมันก็จะเกิดขึ้นไปตามขั้นตอน ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามหลักการเพราะว่า มีการเสนอ จำนวนเงินถึงสองร้อยล้านบาท ผมพิจารณาแล้วก็คิดว่าเป็นการเมืองที่ไม่สุจริต นี่คุณชวนว่าพอได้ยินดังนั้นดรไตรรงค์มาสวนผมคิดว่าไม่มีแล้วครับที่คุณชวนพูดไม่มีไม่จริงครับเป็นไปไม่ได้ ไอ้ที่พูดมาว่าใครจะมาซื้อใครจะมาซื้อเนี่ยใครจะมาตกปลาในดอกบ่อเพื่อนเนี่ยตกผมได้ยังไงผมไม่ยอมตกไม่ได้ พี่น้องครับ เขาก็ไม่ได้อยู่ในสภาพเดิมแล้ว ไม่ได้มีเอกภาพอย่างที่ท่านเคยเห็นหรือที่รู้สึกว่าเคยเป็น แต่เพื่อไทยเนี่ยมาเต็มทีมอยู่ครบทีมมีทีมเศรษฐกิจแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพรรคการเมืองในประเทศไทย ปอพรหมินทร์ประธานทีมเศรษฐกิจก็อยู่ที่นี่ที่ปรึกษาแบบอาจารย์พันศักดิ์อาจารย์สุภวุฒิ ดร.ปานปรีคุณเศรษฐาอยู่ครบ พี่น้องคงถามว่า แล้วจะประกาศรายชื่อแคนดิเดตนายกเมื่อไร ผมขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันพรรคเพื่อไทยจะประกาศรายชื่อแคนดิเดตนายกทั้งสามคนในวันที่ห้าเมษายนนี้ พอผมประกาศแบบนี้ไอ้พวกนักร้องอยู่หน้าจอทีวีทำท่าจะเด้งขึ้นมาจะไปร้องกกตพรุ่งนี้มึงนั่งลงนั่งลง ผมไม่ได้ประกาศเองผมประกาศตามหมอชลน่าน ก็ดูข่าวเมื่อบ่าย หมอชลน่านประกาศ ว่าวันที่ห้าเมษา พรรคเพื่อไทยประชุมกรรมการบริหารแล้วคิดว่าน่าจะประกาศรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ผมก็เอามาบอกต่อท่านเพราะผมรอฟังอยู่ทุกวันว่าเมื่อไหร่หัวหน้าประกาศและผมประกาศต่อทันทีว่าไผเป็นไผ ข้างบนเนี่ยผมว่ามีอยู่บ้างละข้างบนเนี่ย ส่วนที่ไม่ได้มาเนี่ยก็มีอยู่บ้างเหมือนกัน พี่น้องที่เคารพ อยากฝากท่านอีกครั้งนะครับ พรรคเพื่อไทย ไม่ได้มีสสในพื้นที่จังหวัดระยอง มาตั้งแต่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วครับที่เราพลัดพรากจากกัน วันนี้ พรรคเพื่อไทยมาหาพี่น้องที่นี่ ตั้งใจ จะขอความเชื่อมั่นจากพี่น้องอีกสักที ตั้งใจ จะนำเสนอทุกนโยบายให้พี่น้องพิจารณาอีกสักครั้ง ที่ผ่านมาเพื่อไทยไม่มีสสเกือบ ยี่สิบ ปีไม่เป็นไรขอครั้งนี้อย่างน้อย สี่ ปีได้ไหมให้เพื่อไทยเข้าไปทำหน้าที่ ไหนใครตัดสินใจเด็ดขาดเลือกเพื่อไทยแน่ๆขอเสียงหน่อย ดังๆอีกที ดังๆแบบนี้ถ้าพรรคอื่นมานี่มาเฮหน้าเวทีก็อีกหรือเปล่า วันนี้ก็ใส่เสื้อสีแดงกันมาพร้อมเพรียง ในรถมีเสื้อหลายสีไหมครับ พี่น้อง ศึกนี้ไม่ใช่เรื่องสีเสื้อ ศึกนี้ไม่ใช่เรื่องฝักฝ่ายใดๆ ศึกนี้มันเป็นวาระของประเทศไทย ไม่ว่าท่านจะเคยมีความเชื่อทางการเมืองแบบไหน ไม่ว่าท่านจะเคยใส่เสื้อสีอะไรหรือไม่ออกมาเดินบนท้องถนนหรือเปล่าวันนี้เราเข้าใจตรงกันอยู่อย่างหนึ่งว่าประเทศไทยปล่อยไปกับประยุทธ์และพวกสามปอไม่ได้อีกแล้วแม้แต่วันเดียว ดังนั้น หยุดพวกเขาผมทำเองไม่ได้ พรรคเพื่อไทยก็ทำเองไม่ได้แต่เราช่วยกันทำได้โดยการกาให้คนละเสียงคนละเสียงให้พรรคเพื่อไทยเราทำด้วยกันได้ เพื่อไทยใช่ไหม เพื่อไทยใช่ไหม ขอเสียงดังๆ แลนสไลด์ขอบคุณครับ